สวัสดีครับ เจริญธรรมยามค่ำคืนนะครับทุกท่าน ก็ขอกราบสวัสดี ญาติทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะครับ ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่ ผ่านมานะครับ ในแนวทางที่ จะเรียกว่าแปลกๆหรือว่าเป็นประสบการณ์ทางธรรม อีกแบบหนึ่งที่เรา ได้ฉุกคิดพิจารณาถึงบาปกรรม เก่าๆที่เราเคยทำมานะครับ บางครั้งเนี่ย กรรมชาตินี้เราอาจจะรู้ แต่กรรมชาติที่ผ่านมาเนี่ย เราอาจไม่รู้หรือบางท่านอาจจะรู้ แต่สิ่งที่ตามมาเนี่ย มัน ส่งผลถึง เราชาตินี้นะครับ ขอเริ่มเรื่องเลยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ ปีที่แล้วนะครับปี 2565 ตัวผมเองเนี่ยก็ นั่งทำงานแต่ก็ นั่งเล่น Facebook ไปด้วย ในระหว่างที่นั่งเล่น Facebook ไปเนี่ย ก็ มี ดูดวงดูลายมือที่เป็นในเพจของหมอดูต่างๆเลยครับขึ้นมา ปกตินี่ก็จะขึ้นมาบ่อย แต่เผอิญว่าวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย ลองเข้าไปทำถามดูสักหน่อยเผื่อมี อะไรตรงจิตตรงใจไหม ซึ่งบางครั้งเนี่ยผมก็ เชื่อบ้างและไม่เชื่อบ้าง ในเรื่องแบบนี้นะครับ พอเข้าไปทักหมอดูท่านหนึ่ง หมอดูท่านหนึ่งก็บอกว่าไหน ขอวันเดือนปีเกิดได้ไหม ผมก็ให้ไปนะครับ ท่านก็ทักกลับมาว่า ดวงของคุณเนี่ย มีวิญญาณตามอยู่นะ ผมก็คิดในใจผมก็เอ้ย ดูแค่นั้นแหละผมก็วางเลย ซึ่งผมก็คิดในใจว่า จะตามได้ไง ในเมื่อ เราเนี่ยปฏิบัติธรรมมาตั้งนานแล้ว แล้วเราก็ทำบุญทำทานตลอด ไม่หนำซ้ำเนี่ย เรายังมีวิชาอาคม นี่คือความคิดเข้าข้างตัวเองนะครับ เราก็คิดอย่างเงี้ย ถ้ามีเนี่ยเราจะต้องสัมผัสได้สิ เพราะว่าถ้ามีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา เนี่ยเราเคยสัมผัสได้นะแบบนี้แบบนี้ แสดงว่าหมอดูคนเนี้ย ทำนายผิดละ ผมก็ ไม่ได้คิดอะไร ก็เก็บคำที่หมอดูพูดไว้นะแต่ก็ไม่ลืมครับ เผอิญว่าผมก็ทำงานไปเรื่อยๆจนถึงปีใหม่ พอถึงปีใหม่เนี่ย ผมก็วางแผนกับภรรยาของผมว่า เดี๋ยวปีใหม่เนี้ย เราไปเที่ยวกางเต็นท์พักผ่อนกันเนาะ ซึ่ง ทุกปีครับผมจะไป กางเต็นท์แล้วก็ ทำอาหารกินเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ ชงกาแฟต้มกาแฟกิน ชมบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ทุกปี ในช่วงปีใหม่ แต่ปีนี้ผมไปที่ นะครับขอเอ่ยชื่อก็แล้วกัน เป็นจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผมก็ไปกางเต็นท์ ที่ภูทับเบิก 31 ธันวา มี การจุดพลุเพื่อเฉลิมฉลองที่จะเข้าดาว ผมเองก็นั่งอยู่ในเต็นท์กับภรรยา ก็กินข้าวกินปลากันเสร็จก็นอนฟังเสียงพลุโผล่มาดูบ้างนะครับ เพราะว่าเขาจุดพลุสวยงามเนาะ แต่เราก็ เข้าไปสวดมนต์เพราะว่าเราก่อนนอนเนี่ยเราจะสวดมนต์ไหว้พระประจำ ก็อรหังสัมมา นะโมตัสสะสวดพระคาถาเงินล้านพระคาถาฉิมพลีพระคาถาพระศรีวลี อย่างละ9จบ แล้วก็ต่อด้วยอิติปิโสจนถึง เขาดาวกันเที่ยงคืนกว่า ก็สวดมนต์กัน2คนผัวเมียนะครับ เสร็จแล้วก็ คิดในใจเนาะ กับแฟนว่า พรุ่งนี้ปีใหม่แล้ว ขอให้เจอสิ่งที่ดี ขอให้ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ขอให้มันจบไปในเรื่องที่ไม่ดีพรุ่งนี้ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีนะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะ ก็ นอนหลับไป พอตื่นมาตอนเช้า เราก็ทำกับข้าวกินกัน พอเสร็จเรียบร้อยทีเนี้ยประมาณ8 โมง ผมก็บอกกับภรรยาว่า ตัวเองเดี๋ยววันนี้วันที่1เราไป หาวัดทำบุญใกล้ๆไหม เพื่อที่จะได้ เสริมดวงหรือว่าทำในสิ่งที่ดีเริ่มต้นปีใหม่เนาะเพื่อเป็นความมงคลสำหรับตัวเรา แฟนก็เลยบอกว่า ดีเหมือนกันดีเหมือนกัน ในระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ เสิร์ชหา <coughs> จาก Google ที่วัดใกล้ๆครับ ว่าจะมีวัดไหนบ้างก็เลยได้วัดหนึ่ง วัดก็ไม่เคยไปเหมือนกันครับ ทีนี้ผมก็เก็บข้าวเก็บของก็จับ GPS ไป ผมก็ขับรถไป เลาะเลี้ยวตาม ภูผาตามต้นไม้ตามป่าก็ไปถึงวัด ในระหว่างนั้นเนี่ยผมก็จอดรถแล้วก็เดินขึ้นไป ซึ่ง วัดเนี่ยก็สูงและชันมากครับ ผมก็เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป พอไปถึง วิหารกับแฟนนะครับ ผมก็ได้เข้าไป กราบขอพรพระ กับแฟนกราบเสร็จเรียบร้อยจุดธูปบูชาไหว้อธิษฐานต่างๆ ทีเนี้ยในระหว่างนั้นเนี่ยครับ ที่ผม จะไปไหว้ที่อื่นจุดอื่นอยู่จุดอื่นเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามีจุดไหนบ้างในที่วัดเพราะว่าเราไม่เคยมา ในระหว่างนั้นเนี่ยผมก็เหลือบไปเห็น แม่พราหมณ์ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ มีถ้าดูจากรูปก็ประมาณสัก50ต้นๆนะครับที่เป็นผู้หญิง ท่านก็มาไหว้พระเหมือนกัน พอไหว้เสร็จปุ๊บผมก็เดินเข้าไปถาม พี่ครับพี่ครับ ขออนุญาตถามหน่อยนะครับ พอดีผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกผม อยากจะไปไหว้พระนะครับจุดไหนบ้างที่เขาไปไหว้ขอพรกันนะครับแนะนำผมด้วยครับพี่ ในระหว่างนั้นเนี่ยพี่ผู้หญิงที่เป็นพราหมณ์ชุดขาว พี่ก็บอกว่า ไหว้เสร็จตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ให้ไปไหว้จุดข้างล่างนะที่น้องเดินผ่านมาเนี่ยเป็น ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาส่วนมากเขาจะไปขอพรกันที่นั่นนะ นะหนูนะ อ๋อเหรอครับพี่ ครับขอบคุณมากเลยนะครับ พอผมพูดขอบคุณเสร็จ ปุ๊บ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีอาการเปลี่ยนไป แบบ ยืนในระหว่างที่ยืนตัวตรงนะครับกลายเป็นยืนหลังค่อมแล้วก็ จับแฟนผมพยุงแฟนผมไว้แล้วก็พูดเป็นเสียงคนแก่ว่า แล้วก็หัวลอกมาว่า <laughs> มาแล้วเหรอลูกมาแล้วเหรอลูก พ่อดีใจมากมาถึงแล้ว มาถึงแล้วถ้าไม่ลำบากเองไม่มา ถ้าพ่อไม่โดนจิตโดนใจเองไม่มา นี่แหละ นี่แหละพ่อรออยู่ผมก็เอา ผมก็สะกิดแฟนผมเอาตัวเองทำไมพี่เขาเป็นแบบนี้ ทำไมพี่เขามีอาการเปลี่ยนไปฮะ ผมก็ถามว่าเอาแล้ว ใครอะครับ ใครครับ พ่อไง ปู่ไง รอเจ้าอยู่ นะ บนเนี้ยเป็นที่สูงสุด ถวยเทพเทวาทั้งหลายได้มาสิงสถิตอยู่ที่นี่แล้วเพื่อรอมาขอพรมันทั้งหลาย ผมก็ ในระหว่างนั้นก็รู้สึกแบบ งงๆนิดหน่อยนะครับก็เลยพูดตอบท่านว่าครับครับผมครับเดี๋ยวท่านก็เลยบอกว่า ช่วยพี่เขา หิ้วของไปส่งที่วัดด้วยนะ วันนี้เขาจะลากลับบ้านเพราะว่าเขามาจำศีลเนี่ยครบ9 วันแล้ว ให้เขาพาไปขอพรปู่นะปู่จะให้โชคให้ลาภ ผมก็ครับครับเสร็จเรียบร้อยอ่ะ เขาก็ออกไปจากร่าง ผมก็ถามพี่พี่ผมก็จับ พี่แกก็ทำท่าแบบงง เมื่อกี้ไม่ใช่ตัวพี่นะน้อง ไม่ใช่ตัวพี่นะพี่ไม่ใช่เขาทรงองค์เจ้านะพี่มาปฏิบัติธรรมพี่เป็นผู้ใหญ่บ้าน อย่าคิดว่าพี่จะมาหลอกเอาเงินน้องนะอย่างนี้ผมก็อ๋อเปล่าครับไม่ครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ปู่เขาว่าอะไรมั่ง แต่พี่รู้แต่พี่ขัดไม่ได้ พี่ฝืนไม่ได้นะ อ๋อเหรอครับ เดี๋ยว ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปไหว้เดี๋ยวผมไปส่งพี่ด้วยนะ ได้ได้เดี๋ยวพี่เก็บข้าวของก่อนผมก็เลยไปช่วยเขาพร้อมกับแฟนนะครับ ทีนี้ผมก็ พาพี่เขาเนี่ยก็ถือสัมภาระต่างๆที่เขากำลังจะมากราบลาหลวงพ่อแล้วก็กลับบ้านนะครับ ก็เดินตามพี่เขาไปเสร็จแล้วเนี่ย พี่เขาก็พาไปไหว้ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาที่ทางขึ้น ในระหว่างนั้นเนี่ยปู่ก็มาเข้าเขาอีก แล้วก็พูด ให้ผมมาที่วัดอีกเพื่อมาบวช ผมก็รับปากนะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร ว่าจะมาหรือไม่มา เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรืออะไรแต่ก็เก็บไว้ในใจตลอด สักพักหนึ่งพอกราบปู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ย แฟนผมก็ร้องไห้ก็บอกว่าตัวเอง ชี้ไปที่ที่เขามาจุดธูปนะครับ จุดธูปที่มาขอหวยเนาะ แฟนก็บอกว่าเนี่ยปู่เขาบอกว่าไปดูธูปนี้หน่อย ผมก็ไปดูก็จำได้ว่าเป็น รู้สึกว่าจะเป็น159อะครับผมจำได้ทุกวันนี้แหละ159ผมก็ถ่ายรูปไว้ เสร็จเรียบร้อยพี่เขาก็บอกว่าน้อง เนี่ยยังมีอีกที่หนึ่งนะอยู่ทางใต้โบสถ์อยู่ทางใต้วิหาร อยู่ในถ้ำไปไหว้ไหม ผมก็บอกไปครับพี่ไปพานำผมเลยครับนำผมไปเลย พอพี่เขาก็เดินนำหน้าไป ไปถึงใต้วิหารก็เป็นคล้ายๆถ้ำอะครับ ก็จะมีพญานาคองค์หนึ่งนะครับ เป็นสีดำนะ พี่เขาก็กราบเสร็จเรียบร้อยในระหว่างนั้นเนี่ย ผมก็บอก พี่เดี๋ยวเรานั่งอธิษฐานจิตให้พญานาคองค์นี้ซะหน่อยเนาะ พอดีรู้สึกว่าท่านมาอยู่ไกลกลัวท่านไม่ได้บุญ ในจิตก็คิดอย่างเงี้ยนะ ผมก็บอกว่าพี่เขาบอกได้สิ ได้สิน้องงั้นก็สัก5 นาทีเนาะ ผมก็นั่งอยู่ฝั่งซ้ายพี่เขาก็นั่งอยู่ด้านกลาง แฟนผมเองก็นั่งอยู่ด้านขวา ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ นั่งสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระกันเรียบร้อยก็นั่งสมาธิกันไปสัก เข้าสัก5 นาทีครับ พอในระหว่าง5 นาทีเนี่ย ผมได้ยินเสียงขู่ ฟ่อฟ่อฟ่อผมก็เลยเอ้า คิดในใจเฮ้ย เสียงอะไรวะเหมือนงูมาขู่เลยเหมือนงูเห่าก็คิดอยู่ในใจนะครับในจิตแต่ก็ยังไม่ได้ลืมตา ช่างมันเถอะมันจะกัดก็กัด ถ้ามันมาถึงขนาดนี้มันคงจะกัดเราแล้วแหละ ถ้ามันไม่กัดก็คือมันไม่กัดอ่ะก็นั่งหลับตาต่อ นั่งหลับตาต่อสักพักหนึ่ง ก็ยังขู่ดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เลย อะไรวะคิดในใจก็เริ่มแบบลืมตานิดหน่อยๆนิดๆเพื่อมองไปทางแฟนเนาะ ซึ่งแฟนเนี่ยนั่งอยู่ด้านขวาแล้วก็พี่เขานั่งอยู่ด้านกลาง ในระหว่างนั้นเนี่ยพี่เขาก็ ขู่อ้าวกลายเป็นเอาไปมาเป็นพี่เนี่ย พี่ผู้ใหญ่ที่มาด้วยกันเนี่ย ขู่ฟู่ฟู่ใหญ่เลย ผมก็สะกิดเอื้อมมือไปสะกิดแฟนว่าตัวเองตัวเอง ตัวเองตัวเอง แฟนก็หันมามองผมก็เลย หันไปถามว่า พี่เป็นอะไรครับ พี่เป็นอะไรเขย่าตัวเขาเขาก็ไม่ตอบ เขาก็ไม่พูดอะไรผมก็ถามว่า ไม่ใช่พี่ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเป็นใคร ต้องการอะไร ต้องการบุญใช่ไหม เราเคยสร้างกรรมด้วยกันใช่ไหม เราเคยสร้างเวรกรรมด้วยกันมาหรือเปล่า ถ้าว่าผมเคยสร้างเวรกรรมกับคุณมา ในอดีตชาติที่ผ่านมา ผมขอกราบขมาขอโทษด้วย ผมไม่รู้แต่ชาติเนี้ยผมเกิดมาเนี่ย ผมคิดดีทำดีมาตลอดแล้วก็ตั้งใจที่จะสร้างบุญสร้างกุศล ขอให้ ท่านที่อยู่ในร่างเนี้ยได้โปรดรับรู้ ถึง บุญกุศลที่ผมได้ทำมาเสมอถ้าท่านเป็นเจ้ากรรมนายเวร ก็ได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมก็ได้บอกเขา ในระหว่างนั้นเนี่ย เขาก็ร้องไห้ใหญ่เลย ร้องไห้ไม่พูดอะไรร้องไห้เอาแต่ร้องไห้เสียใจ เสียใจมาก ผมก็ ก้มกราบเขาขอโทษด้วยนะถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไปในอดีตชาติ ผมขอกราบขมาขอให้ท่านเนี่ยจงยกโทษและอโหสิกรรม ในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า ยกโทษอโหสิกรรมอโหสิกรรมอโหสิกรรมผมก็เลยบอกว่า บอกแฟนว่าตัวเอง เอาน้ำมาดิ ปกติเนี่ยผมจะเดินไปไหนเนี่ยผมจะถือน้ำไปด้วยขวดหนึ่ง เพราะว่าผม คล้ายๆว่าติดน้ำครับเวลาเที่ยวเวลาอะไร เขาก็หยิบน้ำเอาแฟนผมก็จับมือเขาให้หยิบน้ำแล้วก็กรวดน้ำแล้วก็ แผ่บุญให้เขาเขาก็อโหสิกรรมให้ ในระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ บอกเขาว่า อยู่วัดไหม อยู่วัดไหมเขาบอกอยู่วัดอยู่วัดนี่ดีนะได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมกับพระ ได้บุญกุศลด้วยแล้วผมจะมาเยี่ยมมาบวชให้ แล้วก็มาที่เนี่ยบ่อยๆนะ จะได้ไม่ไปเร่ร่อนพเนจรเขาก็ พยักหน้าพยักหน้า3 ครั้ง ก็ แล้วเขาก็ออกไป พอเสร็จร้อยผมก็ รู้สึกว่ามีความสุขมีปิติมากก็เลยกราบเสร็จแล้วเดินออกมาก็คุยกับพี่พี่เขาบอก อะไรเนี่ยน้องพี่มากับเธอเนี่ยทั้งที่ไม่รู้จักเธอเลยนะ พี่เป็นไปทั่วเลยนะเนี่ย พี่ไม่ใช่หมอดูนะพี่ไม่ใช่คนทรงนะจ๊ะพี่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะ พี่เขาก็พูดเชิงแบบยิ้มๆนะครับใส่ผมผมก็ ขอบคุณพี่ด้วยนะที่เป็นสื่อที่ให้ผมได้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร ในระหว่างนั้นเองเนี่ยผมก็ย้อนกลับไปถึงคำที่หมอดูคนหนึ่ง ที่วันนั้นเนี่ยที่เคยบอกว่า คุณมีเจ้ากรรมนายเวรตามอยู่นะ ผมก็เลยพิจารณาว่าอ๋อ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เก่งจริงๆเลยเนาะ เขามาเนี่ย เราก็ไม่รู้ขนาดเรามีวิชานะเนี่ย เรายังไม่รู้สัมผัสเขาไม่ได้เลยเขาหลบเขาหลีก เขานั่นไปหมดเลย แสดงว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือตัวเราที่ก็มีกรรมนี่แหละไม่ได้มีอะไรหรอก ฉะนั้นเนี่ยทำอะไรต้อง ทำด้วยความมีสติทำด้วยความรอบคอบ ถือว่ายังโชคดีมากที่ได้เจอเขา แล้วเขาก็ มาอโหสิกรรมให้ ครับ ในระหว่างนี้ก็ มันก็เป็นได้ข้อธรรมะอีกข้อหนึ่ง คนเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยในเรื่องของกรรมเนี่ย เราอาจจะไม่ได้โชคดีที่จะมีคนมาบอกมาอะไร แต่เราก็ ต้อง คิดเสมอว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะครับตามพระพุทธศาสนาของเรานะครับตามองค์ สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็ขอจบ การเล่าธรรมะขอทุกท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญในธรรมนะครับสาธุสาธุด้วยครับ